ก็หนูขอเป็นตัวแทนคนไทยทั้งประเทศนะคะ ที่ในหลวงร.9มอบปลานิลให้กับเกษตรกร แล้วก็ให้พวกเรา ก็ให้เกษตรกรทำอาชีพมีอยู่มีกิน แล้วก็สำหรับเราด้วยก็ต้องขอขอบคุณในหลวงร.9มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ วันนี้เราก็จะมาทำตามคำขอนะคะ ให้ก็คำขอนั่นก็คือแบบทำอาหารที่ยากยากนะคะ ก็ มันเกี่ยวกับปลานิลแล้วก็วันนี้เราก็จะทำเป็นนึ่งปลานะ
หนึ่งปลานิลก็หาว่าทำไมถึงเป็นปลานิล ก็
ก็เพราะว่าเมื่อวานนะคะ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของร.9นะคะ
นั่นแหละครับ มันมีที่มาที่ไปอยู่มันเป็นแบบเรื่องแบบร.9เนี่ยได้ปลามาจากญี่ปุ่นจากในหลวงญี่ปุ่นไม่ปลาบูกระแดง เขาให้ปลานิลมาแล้วจากนั้นในหลวงเขาก็เอาไปเลี้ยงพอเลี้ยงได้เยอะก็เอาไปให้ พอเลี้ยงโตได้หลายๆตัวแล้วก็เอาไปให้กรมประมงพอกรมประมงเอามาเลี้ยงก็เอาไปแจกเพียรรู้ไหมว่าปีนี้มีผลผลิตปลาเท่าไหร่
แล้วปีนี้เท่าไหร่อ่ะ
ปี64ผลิตมาเท่าไหร่
ก็ไม่รู้ก็ถาม
อ๋อปีนี้ผลิตมาได้210,000 ตัน
โห
อันนี้สำหรับปลา
ก้อน
ส่วน เอาเปลี่ยนส่วนเป็นเงินเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
เพียรไม่รู้แน่นอน
ไม่รู้
เกิด Google ก็210,000 ตันก็10,000 ล้านเปิด Google มาแล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นพอจากกรมประมงเอาไปแจกแล้วจากนั้นก็กลายเป็นปลาเศรษฐกิจก็ตามนั้นครับปลาเศรษฐกิจ
โอ้โห ก็ ตั้ง10,000 ล้านเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ งั้นเราก็ต้องขอบคุณในหลวงร.9นะคะ ที่ทำให้เกษตรกรเรานะคะ มีให้ที่ให้ปลาเลี้ยงมาเลี้ยงนะคะ แล้วก็ทำให้มีเงิน แบบมีอยู่มีกินนะคะ
มีเงินจากการ เลี้ยงปลาแล้วก็เอาไปเชือดแล้วก็ไปขาย หรือเอาไปขายเป็นสดเลยก็ได้ แล้วก็อีกอย่างก็คือเกษตรกรของไทยไม่ใช่ละโอเคหลังจากที่เราพูดสตอรี่ไปหมดแล้วเราก็จะมาทำปลากันเลยด้วยการที่เราจะเอาปลาไปนึ่งก่อนที่เราจะเอาปลาไปนึ่งเราก็ต้องเอาอุปกรณ์ไปใส่ไม่ใช่อุปกรณ์ส่วนผสม
ส่วน
อย่างแรกที่มีก็คือข่าตะไคร้ กระเทียมขึ้นบ้านไม่ใช่ขึ้นช่าย หัวหอม
อ่ะต่อไป
ใส่ไป
Shadow
ยัดยังไงไม่เคยยัดเข้าไป
ยัดเข้าไป ยัดเหมือนใส่กระเป๋านักเรียนอะ
เปิ ดท้อง
ยัดเหมือนใส่กระเป๋านักเรียน
ควรยัดไปทีละอย่างไหม ยัดเข้าไป เออเราเปิดตรงนี้ ยัดให้หมด ยัดเข้าไป
ให้หมดเลยเหรอ
พอได้กล่าวไม่พอได้กล่าวไว้ มีอะไรไม่รู้ยัดไปเถอะ มันไม่เข้าแล้วครับทุกคน มันอิ่มแล้ว ต่อไปก็คือโรยหน้า ไม่ใช่โรยหน้าดิโรยท้อง จากนั้นเราก็จะโปรยไม่ใช่โปรยราด นี่ยัดไปหมดเลยถ้า ที่ผมราดไปมันคือ ปลาเค็มไม่ใช่มันคือซีอิ๊ว ตัวนี้คืออะไรเนี่ย
น้ำมัน
มันคือออยน้ำมันนี่เอง นี่มันคือน้ำมันพืชนะครับ
ได้ทั้งหมดเลยเหรอน้ำมันอ่ะ
โอเคป่านนี้อีกรอบนึง โอเคไม่หมด โอ้ย โอเคครับงั้นเนี่ยผมเอาไปนึ่งก่อน
นั่งกี่นาทีค่ะ เพื่อนๆคะก็ปลามันอร่อยอยู่แล้วนะคะแต่ที่เราใส่เครื่องไปนะคะเพื่อลดความคาวนะคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือน้ำจิ้มนะคะก็ส่วนผสมของน้ำจิ้มก็จะมีมะนาวกระเทียมแล้วก็พริก นี่เป็นผงชูรส
ไม่ใช่ผงชูรสนั่นเกลือ
อ้าวเกลือ
แค่บอกผงชูรสนิดนึง
อ๋อ แล้วก็อันนี้ก็น้ำตาลนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นน้ำตา
อันนี้คือน้ำปลา
ไม่ใช่ละ
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมะนาวใช่ไหม น้ำมะนาว
ไม่ใช่น้ำมะนาวมันคือมะนาว
มันคือน้ำมะนาว
ตีแล้ว
ก็เดี๋ยวเราจะมาตำรวมกันนะคะให้มันเป็นน้ำจิ้มที่เอาไว้กินคู่กับปลานึ่งนะคะ
มันคือช้อนมันไม่ใช่น้ำจิ้ม
บาย
มันคือช้อน เอานั่งโอเคตรงนี้ละนั่งได้เราจะเริ่มทำจากฐานนี้ก่อนเลย เริ่มตำเนี่ยไม่ใช่เริ่มทำ เอา
เต้ามีอะไรบ้าง
โอ้ยยุบเหมือนกัน ใครที่มีทักษะในการทำอาหารก็ขอให้ฝึกแบบ pro player ขอให้ฝึกแบบชำนาญเลยครับแล้วก็ ถ้าฝึกชำนาญแล้วแบบ สามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้เอาแบบเป็นอาชีพอิสระทำเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่ย่างหมูเอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่หมู ไก่ย่างนั่นแหละถูกละอนาคตเนี่ยการทำอาหารมันจะเริ่มน้อยลงเพราะเนื่องจาก เขาซื้อกับข้าวที่เป็นถุงหรือเป็นกับข้าวที่แบบไปซื้อกับข้าวอันนั้นเองสั่งแก๊ปสั่งอะไร ก็ใครที่มี ใครที่แบบมีทักษะในการทำอาหารก็สามารถเอาไปใช้ได้แล้วเอาไปทำขายได้ตอนนี้ผมก็ตำเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะมาเป็นแบบนี้ หน้าจานมันก็จะดูเละตุ้มเปะอะไรเละตุ้มเปะ ต่อไปผมก็จะใส่ น้ำมะนาว ที่
หมดเลยเหรอ
ตอนนี้ แล้วก็น้ำเจิน
กี่ช้อน
วางก่อนดีกว่า
กี่ช้อน
1 ช้อนโต๊ะเอ้ย2 ช้อนโต๊ะ มันดูไม่ถึง2 ช้อนเลยเพิ่มอีกนิดหนึ่ง โอเค
ไม่ใช่คำว่าคุกล่ะฮะ
ไม่รู้เลย เขาใช้ยังไงพี่ก็ใช้ตามเขาอะ เมื่อกี้ตอนนี้เราก็คลุกยังไม่เข้ากันเราก็ต้องคลุกให้มันเข้ากันเหมือนกัน
อีก5 นาทีถึงจะเสร็จแล้วมั้ง นี่ไงปลา
โอเคตอนนี้เราคลุกกันเข้ากันเรียบร้อย
ไหนขอดูหน้าตาหน่อย
เป๊ะ ตัวมันลงไป ขอเช็ดแป๊บนะครับ
อะไรอ่ะ
พอดีว่ามันมีตัวอะไรลงไป
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
นี่
คุยนิดนึงไปแล้วเราก็ตักใส่ถ้วย ตัวถ้าว่ารสชาติยังไม่ดีก็เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่ม รส ขึ้นอยู่กับว่าถ้าอันนี้มันอร่อยปลาก็อร่อยถ้าอันนี้ไม่อร่อยปลาก็ไม่อร่อย
ปลามาเราอยู่แล้ว
ก็ถ้าน้ำจิ้มมันไม่อร่อยปลาก็ไม่อร่อยไง
ก็ถ้าไม่ได้ใช้น้ำจิ้มมันก็ปลามันก็อร่อยเหมือนกันไหมล่ะ
ไม่อร่อย
อร่อย
ยืนเลยแล้วกัน เอ้ยไม่ถนัด ไปเราก็จะใส่น้ำมะนาวเพิ่ม ส่วนน้ำปลานี่ก็จะ ผมจะทำอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วถ้าว่ารสชาติมันดู ยังไม่เค็มพอเดี๋ยวใส่น้ำปลาเพิ่ม
ปลาเหมือนจะได้แล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่ามันได้ยัง ดูไม่สน
ช้อนนะ อยู่นี่ แล้วผมก็จะทำการ ดื่มมัน อ่ะเฮ้ย มันก็ยังไม่ค่อยเค็มหน่อยยังไงก็เพิ่มน้ำปลา แต่ตอนนี้รู้สึกผมปวดตามาก ปวดตาจากพริก ผมใส่น้ำปลา1 ช้อนโต๊ะนะครับ น่าจะคนอีกรอบ แล้วถ้าใส่1 ช้อนโต๊ะแล้วมันเค็มเลยนี่เครียดเลยนะ
ลูกพองขอชิมหน่อย ชิมบ้าง
ได้แล้ว ก็อาจจะเค็มไปนิดนึง แต่ก็ได้อยู่ ไม่ได้แย่ไม่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มแล้ว ปุยนิดนึง
เปรี้ยว
มันดู เปรี้ยวไปเค็มไป โอเคปลานี้ ต่อไปก็เหลือแค่ปลานึ่งอาหารพร้อมเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวผมจะเริ่มชิมก่อนโอเคเรามาเริ่มชิมกันเลย อ๋อชิ้นเล็กๆเนี่ย
ชิมด้วย
แล้วก็จิ้มตอนนี้ผมปวดตาจากพริกมาก
ชิมเดียว ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อร่อย
<laughs>
ครับผมแค่นี้
ชิ้นมันน้อยไปนะ
ก็ น้ำจิ้มอาจจะ เปรี้ยวไปนิดนึงเอ้ยมันอาจจะพอดีแหละพอมันคือน้ำจิ้ม มันก็คล้ายๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ อยู่กินได้แล้วมองกล้องก่อนตอนนี้เราก็ทำทุกอย่างเสร็จแล้ว แม้ถ้าเรากินเที่ยวเล่นไม่ใช่เราก็แค่ กินชิมไม่ใช่เราก็แค่ทำแล้วก็ชิมแล้วก็กินใช่ครับ วัฏจักรก็จะเป็นอย่างนี้
รสชาติก็จะเป็น
ก็ อร่อย น้ำจิ้มก็จะอร่อยปลาก็จะอร่อยก็กลายเป็น double อร่อย
อร่อยแต่น้ำ จิ้มเปรี้ยวไปนิดนึง
งั้นวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้
ก็หนูขอเป็นตัวแทนคนไทยทั้งประเทศนะคะที่ในหลวงร.9มอบปลานิลให้กับเกษตรกรแล้วก็ให้พวกเรา ก็ให้เกษตรกรทำอาชีพมีอยู่มีกินแล้วก็สำหรับเราด้วยก็ต้องขอขอบคุณในหลวงร.9มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
แต่ก่อนอื่นรู้สึกว่าปลามันจะกลายเป็นปลาตากแห้งแล้วไม่ใช่ปลานึ่ง ก่อนที่พวกเราจะไปทุกคนก็อย่าลืมใส่แมสมาดูคลิปพวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมล้างเจลก่อนมาดูคลิปพวกเราด้วยนะครับก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้งั้นวันนี้ก็
อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ
เว้นห่างจากโทรศัพท์2 เมตรเพื่อจะดูเราเมื่อไม่ให้มันติดเชื้อผ่านสายเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ